กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ กู้เงิน 10,000 บาทโควิดแล้วสามารถกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากได้อีกหรือไม่นะครับ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับสินเชื่อธนาคารออมสิน ใจดีปล่อยให้กู้วงเงินสูงถึง 50,000 บาทสำหรับผู้มีรายได้ประจำและ 30,000 บาทสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ ผ่อนนานถึง 30 เดือน โดยเป็นโครงการปล่อยเงินกู้ผ่านการทำรายการในมือถือ ด้วยแอป MyMo เท่านั้น ส่วนขั้นตอนการขอกู้สินเชื่อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดแอป MyMo และทำการกดลงทะเบียน ขอกู้ผ่านเมนูสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานราก หลังจากนั้นทำการกรอกข้อมูล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รอการพิจารณาสินเชื่อที่ทำการยื่นกู้ภายใน 24 ชั่วโมง หากไม่ผ่านเมนูจะหายไป หากข้อมูลสินเชื่อผ่าน ท่านต้องทำสัญญากู้เงินสินเชื่อเสริมพลังฐานรากภายใน 7 วัน เมื่อทำสัญญาเสร็จสิ้น รอรับเงินเข้าบัญชีได้เลย หลักเกณฑ์และเงื่อนไขของผู้กู้สินเชื่อ ต้องเป็นลูกค้าของทางธนาคารออมสิน กู้ผ่านแอป MyMo เงินกู้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยเพียง 0.35% ต่อเดือน ไม่ใช้หลักค้ำประกันใดๆ ใช้เพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชน ผ่อนนาน 30 เดือน 6 เดือนแรกไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย เริ่มจ่ายเดือนที่ 7 เป็นต้นไป สำหรับวงเงินให้กู้ยืม สินเชื่อเสริมพลังฐานราก สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้ากู้ได้ไม่เกิน 30,000 บาทเท่านั้น ส่วนผู้มีรายได้ประจำกู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาท ส่วนในกรณีผู้ที่เคยกู้สินเชื่อโควิด 10,000 บาทไปแล้วนั้น จะไม่สามารถกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานราก ผ่านแอป MyMo ได้นะครับ ถ้าจะกู้สินเชื่อ ต้องไปทำเรื่องยื่นกู้ได้ที่สาขาธนาคารออมสินทั่วประเทศเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำถามคาใจของพ่อแม่พี่น้อง หวังว่าทุกคนคงหายสงสัยกันแล้วนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ